หมูสดไก่สดอนามัย CP ยกระดับความใส่ใจอีกขั้นด้วยโปรไบโอติก
สวัสดีค่ะ พบกับแพรและรายการ Food Diary by CP เวลาดีเวลาเดิมบ่าย2โมงตรงค่ะ วันนี้เนี่ยแพรอยู่ย่านบางใหญ่ค่ะ แพรมี 3 ร้านที่พร้อมจะส่งตรงความอร่อยถึงบ้านคุณผู้ชม อย่าลืมติดตามแพรตลอดทั้งรายการเลยนะคะ สำหรับร้านนี้นะคะ แพรจะพาคุณผู้ชมมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นหม้อไฟค่ะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขามีสาขาทั่วประเทศไทยเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ร้านนี้เนี่ยเขาจะเด็ดยังไง เดี๋ยวแพรพาเขาไปกินข้างในเลยค่ะ กับร้านเตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟ Indy สาขาแก้วอินค่ะ
เตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟ Indy หมูนุ่มเนื้อดีต้องที่นี่หม้อไฟ Indy เท่านั้นครับ อาร์มนะครับอัจพลจันทร์พงศ์ครับเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟ Indy ครับสาขาแก้วอินครับ จริงๆเมนูหลักเลยคือเซตนะครับเป็นเซตเป็นหม้อไฟหมูหมูตุ๋นเซตเนื้อ คือน้ำซุปของเราจะหอมหวานจากการตุ๋นที่ได้ระยะเวลาหมูที่ใช้ในการตุ๋นเนื้อที่ใช้ในการตุ๋นครับน้ำมันก็จะหอมหวาน ก็ของเราก็จะมีเป็นหม้อไฟหมูมีเส้นรวมเส้น1ชุดแล้วก็มีหมูรวมลูกจิ้มอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีในน้ำอัดลม1ลิตรจริงๆเซตนี้ทานได้2คนนี่ผมจัดไว้คือ2คนแต่3คนก็ทานได้ครับมาท่านเดียวแต่อยากได้บรรยากาศนี้ก็จะมีหม้อไฟสำหรับ1ท่านก็มีครับเป็นข้าวหมูตุ๋นข้าวเนื้อตุ๋นหรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่ทั้งหมูทั้งเนื้อ อย่างหมูนะครับผมจะใช้คั่วตับใช้ของ CP ครับแล้วก็จะเป็นสันนอกสไลด์ที่จะใช้เป็นในส่วนของหมูสดครับถ้าเป็นส่วนของคั่วตับนะครับมันจะมีความนุ่มที่แตกต่างครับจริงๆหมูตัวเนื้อคั่วตับมันจะมีแค่เส้นเดียว ก็จะเป็นความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยครับ สันนอกสไลด์ครับ มันจะมีความนุ่มครับแล้วมาใส่กับก๋วยเตี๋ยวเงี้ยชิ้นมันก็ขนาดที่จะพอดี เนื้อก็จะเป็นพวกเนื้อตุ๋นนะครับเป็นส่วนแก้มอะไรเงี้ยครับเราก็มาตุ๋นให้ได้ ระยะเวลาที่พอดีแล้วเนื้อก็จะออกมานุ่มหอมหวานกับน้ำซุปด้วยครับ ลูกชิ้นก็ร้านของเราใช้ที่ลูกใหญ่กว่าเดิมพวกเอ็นหมูเอ็นเนื้ออย่างเงี้ยกัดเข้าไปมันก็ไม่ใช่มีแป้งอะไรอย่างเดียวเงี้ยครับมันก็เลยเป็นความพิเศษของทางร้านนิดนึง ในช่วงโควิดนะครับที่เขาห้ามนั่งทานในร้านเนี่ยผมก็ส่งเองส่งฟรีระยะ3 กิโลเมตรอย่างเงี้ยละแวกร้านนี้ครับบริการเสิร์ฟทั้งพร้อมหม้อไฟเลยครับเหมือนทานที่ร้านนะครับแต่ได้บรรยากาศแบบนั้นเลยครับร้อนๆทานหม้อไฟครับเป็นจุดขายของทางร้านเราด้วยครับ
สำหรับเมนูเด็ดนะคะที่พลาดไม่ได้เลยของร้านนี้คือหม้อไฟหมูค่ะโอ้โหมาแบบแน่นๆแบบนี้นะคะจากทางด้านหลังแพนเนี่ยจะเห็นเลยว่าเราสามารถเลือกขนาดได้ค่ะจุก1จุก2จุก4แล้วก็จุก6โอ้โห คือเอาจริงๆจุก2นี่คือยังใหญ่ขนาดนี้ถ้าจุก6นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะน่าจะแบบใหญ่มากๆเลยและที่สำคัญเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเป็นเนื้อจะเป็นหมูหรือว่าจะเป็นหมูกับเนื้อผสมกันค่ะ และที่ร้านนะคะเขาเลือกใช้วัตถุดิบจากทาง CP เพราะว่าหนึ่งเลยเขามั่นใจในเรื่องของความสดความสะอาดความปลอดภัยค่ะหมูของเราเนี่ยเลี้ยงในฟาร์มระบบปิดนะคะและที่สำคัญเนี่ยได้มาตรฐานการตรวจสอบย้อนกลับทุกขั้นตอนการผลิตค่ะและนอกจากเมนูหมูนะคะที่ร้านเนี่ยเขาก็ยังมีเมนูเนื้อค่ะเอาใจสำหรับคนชอบกินเนื้อซึ่งสำหรับเมนูเนื้อนะคะพี่อาร์มเนี่ยเขาก็เลือกใช้ในส่วนของแก้มวัวตุ๋นค่ะแล้วก็ในส่วนของเนื้อสดนะคะทางร้านเนี่ยเขาก็ใช้ในส่วนของน่องลายค่ะแล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นเนื้อนะคะมีเอ็นแก้วแล้วก็ในส่วนของเครื่องในเนี่ยก็ใช้เป็นสไบนางค่ะ เอาละค่ะถึงเวลากินแล้วค่ะอย่าลืมทำให้เป็นนิสัยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยต้องทำความสะอาดมือก่อนค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยส่วนที่เขาแนะนำก่อนเลยดีกว่านี่ค่ะนี่คือส่วนของขั้วตับที่แพรพูดถึงเป็นส่วนที่อร่อยค่ะแล้วก็นุ่มแล้วก็จะมีความหอมกว่า พอกินเข้าไปเนี่ยมันจะมีความนุ่มของตัวเนื้อหมูเองนะคะหอมแล้วก็มีความกรึบๆของตัวเอ็นตรงนี้ที่ติดมากับเนื้อหมูค่ะในส่วนของขั้วตับเนี่ยคือเขามีแค่เส้นเดียวต่อ1ตัวนะคะเส้นหนึ่งเนี่ยก็จะตัดออกได้ประมาณ20ชิ้นค่ะเราลองมาชิมหมูสดกันบ้างนี่ เตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟ Indy สาขาแก้วอินค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถตามมากินที่ร้านแบบแพรได้นะคะ หรือว่าจะสั่ง Delivery เนี่ยไปกินอิ่มอร่อยที่บ้านก็ได้เหมือนกันค่ะ บอกเลยว่าสายเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นห้ามพลาดค่ะ
ร้านของเราครับตั้งอยู่ที่ซอยแก้ววินนะครับมาง่ายๆเลยครับตรงข้ามตลาดแสงจันทร์นะครับเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับสามารถสั่งผ่าน Grab Food Panda Robinhood ครับแล้วก็สั่งผ่านทางร้านได้เลยครับมีบริการส่งครับส่งฟรีระยะ 3 กิโลครับสำหรับใครที่อยากทานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับหม้อไฟ Indy ครับหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นครับเรียนเชิญที่ร้านได้นะครับ
ไส้กรอก CP ไม่ผสมแป้ง อร่อยไม่ต้องยั้ง
แพรพามาถึงอีกหนึ่งร้านค่ะ กับร้านนี้เลยย้งเย็นตาโฟ ร้านที่มีสูตรก๋วยเตี๋ยวที่ยาวนานกว่า 10 ปี แต่ว่าร้านนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่เย็นตาโฟนะคะ
ร้านย้งเย็นตาโฟถูกด้วยอร่อยด้วยมาที่นี่ครบจบที่ย้งเย็นตาโฟครับ ผมชื่อณัฐพันธ์วัฒนวิรชัยนะครับก็เป็นเจ้าของร้านย้งเย็นตาโฟสาขาบางใหญ่ครับอยู่ตรงถนนกาญจนาภิเษกจุดเริ่มต้นนะครับแต่ก่อนผมก็เคยทำงานออฟฟิศธรรมดาแล้วก็วันหนึ่งก็เลยอยากทำร้านก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าเหมือนมีอาอีที่เขาทำร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วก็เลยเหมือนกับไปเรียนสูตรเรื่องน้ำซุปเรื่องอะไรมาจากเขาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วผมก็ไปเปิดที่อุดรแล้วผมไปอยู่อุดรได้ประมาณ4 ปีผมก็เหมือนกับย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพแล้วก็เลยได้มาทำร้านก๋วยเตี๋ยวอีกรอบหนึ่งแล้วก็เลยเอาชื่อคุณแม่มาตั้งเป็นชื่อร้านย้งเย็นตาโฟครับก็แต่ก่อนขายแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวครับผมก็จะค่อยๆเพิ่มเมนูหาเรื่องเมนูข้าวเมนูของหวานเข้ามาแทรกด้วยเพื่อให้แบบลูกค้ามาร้านเดียวแล้วก็ มีครบทุกอย่าง ส่วนเรื่องวัตถุดิบนะครับมันก็เป็นเหมือนกับประสบการณ์ที่เรามีมาก่อนตั้งแต่ทำอยู่ที่อุดรอยู่ที่กรุงเทพอย่างเงี้ยสมัยก่อนก็เหมือนกับก็ซื้อของทั่วๆไปแหละครับแต่ว่าเรื่องคุณภาพก็คือมันแกว่งไปแกว่งมาโดยเฉพาะพวกเกี่ยวกับพวกเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยยกตัวอย่างก็อย่างเรื่องหมูสามชั้นอย่างเงี้ยครับก็เวลาบางทีได้หมูสามชั้นมา ทำหมูกรอบไม่ได้คุณภาพหมูไม่ได้ครับแล้วพอพอดีว่ามารู้จักกับ CP เซลล์มีเซลล์ CP วิ่งมาแล้วเราก็เลยได้ลองใช้ของ CP แล้วก็พอใช้ของ CP รู้สึกว่าของมันมีมาตรฐานเวลาทำมารู้สึกว่าเหมือนกับหมูกรอบอย่างเงี้ยทำออกมามีเนื้อเยอะมันน้อยอย่างเงี้ยครับทำหมูกรอบมาแล้วมันได้คุณภาพกว่า ที่เมนูแนะนำนะครับก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นหมูเด้งไข่ยางมะตูมครับอย่างแรกคือเรื่องวัตถุดิบต่างๆที่ผมเลือกใช้ เรื่องตัวหมูเด้งเนี่ยก็สำคัญนะครับแล้วส่วนเรื่องน้ำต้มยำผมใช้เป็นต้มยำน้ำข้นพริกผงที่นำมาทำต้มยำเป็นพริกที่ซื้อมาจากบ้านเกิดก็คือจังหวัดศรีสะเกษซึ่งมันจะหอมกว่า ซึ่งผมจะทำรสชาติเข้มข้นมากแล้วก็ส่วนมะนาวผมใช้มะนาวแท้ครับผมก็เป็นเมนูที่ลูกค้ากินแล้วติดใจครับ เมนูต้มยำหมูมะนาวที่ผมใช้ก็จะมีเครื่องลูกชิ้นหมูสับตับไส้หมูแดงอะไรครับแล้วก็ถั่วที่คั่วเองครับผม เรื่องเล้งต้มแซ่บนะครับผมเล้งผมก็ใช้กระดูกของ CP เหมือนกัน พอมาเจอกระดูกของ CP ครับแล้วรู้สึกว่าเนื้อที่ติดกระดูกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วเวลาต้มน้ำออกมาน้ำซุปมันใส แล้วผมก็เหมือนกับพอมาทำเมนูเล้งอ่ะแล้วลูกค้าชอบ แล้วก็เมนูหมูสะเต๊ะอีกอันหนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็เพราะว่าเหมือนกับว่าเนื้อหมูจะนุ่มชิ้นส่วนที่นำมาทำหมูสะเต๊ะก็เป็นชิ้นส่วนสันนอกอะครับผมที่เอามาทำผมหมักด้วยสูตรของทางร้านนะครับผมเป็นสูตรพิเศษแล้วก็น้ำจิ้มที่เด็ด
ต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมที่แพรเนี่ยเลือกมาร้านนี้เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพค่ะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์จากทาง CP นั่นเองไม่ว่าจะเป็นไก่สดอนามัยนะคะหมูสดอนามัยเนี่ยทั้งหมดก็มาจาก CP ค่ะเพราะว่าเขามั่นใจในความสดความสะอาดความปลอดภัยค่ะเพราะว่าหมูเนี่ยเราเลี้ยงในฟาร์มระบบปิดนะคะและที่สำคัญนะคะยังได้มาตรฐานการตรวจสอบย้อนกลับทุกขั้นตอนการผลิตด้วยค่ะนี่เลยบอกเลยนะว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลหลักที่ลูกค้าเนี่ยเขาติดใจมากินอาหารที่นี่เป็นประจำค่ะ ขออนุญาตถอดมาสนะคะ ขอเริ่มด้วยเล้งเลยค่ะนี่โอ้โหชิ้นใหญ่มากคุณผู้ชม นี่ เล้งแซ่บมากค่ะถูกใจคนที่ชอบแบบว่ากินรสชาติจัดจ้านค่ะอร่อยมากเลยอ่ะแล้วก็มีความหอมค่ะเปรี้ยวๆเผ็ดๆแล้วที่สำคัญเนี่ยเล้งคือนุ่มมากๆค่ะคุณผู้ชมมาถึงเมนูเด็ดของทางร้านค่ะนี่เลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นหมูเด้งไข่ยางมะตูมค่ะ ไฮไลท์เขาอยู่ที่หมูเด้งค่ะคุณผู้ชมคือหมูเด้งเขาเนี่ยมีความเด้งแล้วก็นุ่มนะคะส่วนไข่ต้มเนี่ยทางร้านเขาเลือกใช้เป็นไข่เป็ดค่ะนี่ต้มเป็นยางมะตูมแบบนี้เลย นี่หมูเด้งของเขา หมูเด้งเขานุ่มมากๆเลยอ่ะแล้วคือตัวต้มยำอ่ะเครื่องต้มยำคือหอมมากๆค่ะพอกินคู่กับไข่ยางมะตูมเนี่ย มันเข้ากันมากคุณผู้ชมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูเลยที่ใครมาเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูมะนาวค่ะนี่ก็จะเป็นต้มยำแบบน้ำใสนะคะอันนี้เป็นเส้นเล็กค่ะในนี้นะคะก็จะใส่ทั้งหมูสับนะมีเครื่องในหมูนะคะมีลูกชิ้นค่ะมีเกี๊ยวทอดโอ้โหนี่ อย่างที่บอกนะว่าทางร้านเนี่ยเขาเลือกใช้เป็นน้ำมะนาวสดๆเลยค่ะก็เลยจะมีกลิ่นหอมจากมะนาวสดแล้วก็มีกลิ่นหอมจากพริกป่นค่ะเป็นพริกป่นคั่วจากศรีสะเกษเลยอย่างที่พี่โน้ตเขาบอกไปเลยค่ะ มาที่นี่ก็ต้องกินเย็นตาโฟค่ะ คุณผู้ชมเมนูนี้คือเด็ดมาก หมูสะเต๊ะอีกหนึ่งเมนูที่ทุกโต๊ะเนี่ยต้องสั่งเลย ตัวเนื้อหมูนี่คือแบบนุ่มมากๆเลยค่ะแล้วก็น้ำสะเต๊ะที่เป็นสูตรของทางร้านเนี่ยคือบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆ สำหรับร้านนี้ค่ะย้ง เย็นตาโฟร้านที่ไม่ได้มีดีแค่เย็นตาโฟนะคะถ้าใครเนี่ยอยากตามแพรมากินมาได้เลยที่นี่นะคะตั้งอยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกค่ะตั้งอยู่ตรงข้ามวัดคงคาเลยซอยกาญจนามาประมาณ300 เมตรค่ะร้านนี้โหหาง่ายมากๆเลยและที่สำคัญเนี่ยมีที่จอดรถด้วยนะคะบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆ
แล้วก็ที่ร้านจะมีบริการ Delivery นะครับ มีของแทบจะทุกแบรนด์เลยครับ Grab Food Line Man Panda Robinhood True Food ครับผม แล้วก็ Gojek ครับผม หรือว่าถ้าเกิดใครอยู่ละแวกนี้ ไม่สะดวกโทรมาที่ร้านได้นะครับ เบอร์ 0836069696 ครับ สั่งทางร้านแล้วเดี๋ยวทางร้านจะมีวินมอเตอร์ไซค์วิ่งไปส่งได้ครับผม ใครที่แวะมาซื้อต้นไม้แถวบางใหญ่นะครับ ก็มีโอกาสก็แวะมาชิมร้านย้ง เย็นตาโฟสาขาบางใหญ่ตรงข้ามวัดคงคาได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ
คอนเซปต์ของร้านนะครับสายยำสายตำสายแซ่บรสเด็ดต้องที่ร้านตำแซ่บ by ซายเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านตำแซ่บ by ซายนะครับผมชื่อตั้มนะครับเป็นผู้จัดการร้านตำแซ่บ by ซายสาขาบางใหญ่ครับผมร้านตำแซ่บ by ซายของเรานะครับก็จะเป็นอาหารสมัยใหม่นะครับก็จะเป็นร้านยำนะครับผมโดยเราเรียกเมนูนี้ว่าเหลานะครับผมตำแซ่บ by ซายของเราก็เกิดมาจากคุณทรายนะครับผมแต่เดิมเนี่ยคุณทรายเขาเปิดร้านอยู่ที่พัทยานะครับผมร้านเนี่ยมีลูกค้าจำนวนมากนะครับแล้วก็ฐานลูกค้าเยอะขึ้นจึงได้ขยายสาขาเพิ่มขึ้นอีก3สาขานะครับก็จะมีที่บางใหญ่นี้นะครับแล้วก็มีที่เชียงใหม่ที่หนึ่งครับผม เมนูตำที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นตำไหลบัวนะครับผมไหลบัวแซลมอนตำซั่วปูปลาร้าตำลาวตำไทยนะครับผมสำหรับวัตถุดิบนะครับของทางร้านเราเนี่ยก็เลือกคัดสรรด้วยคุณภาพนะครับอย่างเช่นสายบัวหรือไหลบัวนะครับเราก็มาจากสวนที่นครปฐมนะครับผมหรือว่าตัวของทะเลก็มาจากทางชลบุรีมาจากเรือประมงเลยนะครับทำให้มาการันตีว่าสดใหม่แน่นอนครับผมอย่างปีกไก่ทอดเนี่ยครับเราก็เอา เนื้อสัตว์นะครับเราก็เลือกมาจากของ CP ตัวปีกไก่นะครับคุณภาพนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเพราะว่าคัดสรรมาอย่างดีนะครับบวกกับวัตถุดิบที่เรานำมาผสมด้วยนะครับสูตรจากคุณทรายนะครับผมทำให้ไก่ออกมารสชาติดีนะครับเวลาทอดเราก็ทอดด้วยไฟกลางก่อนนะครับเพื่อให้เนื้อสัตว์ไม่อมน้ำมันเนาะหลังจากนั้นเราก็ทอดด้วยไฟแรงเพื่อไล่น้ำมันออกนะครับทำให้ปีกไก่เรามีความกรอบนอกนุ่มใน อย่างตัวเหลาแซลมอนเนี่ยครับอันดับแรกเลยนะจากวัตถุดิบของเราเนี่ยแซลมอนเนี่ยเราเป็นแซลมอนสดตัวนี้จะสั่งมาทุกวันทำให้เนื้อของแซลมอนเนี่ยค่อนข้างสดและก็เด้งตัวแซลมอนหั่นสไลด์นะครับบางๆพอดีคำนะครับตัวน้ำยำหรือว่าน้ำเหลาเนี่ยเราก็ทำสดใหม่ทุกครั้งนะครับด้วยสูตรลับเฉพาะของคุณทรายบวกกับตัวสายบัวนะครับที่คัดเลือกมาอย่างดีนะครับทำให้อาหารจานนี้รสชาติดีและกลมกล่อมมากครับ มาตรการสร้างความมั่นใจนะครับเริ่มแรกจากเข้าห้างมันเนี่ยครับเราก็จะมีการวัดอุณหภูมิก่อนนะครับพอมาถึงหน้าร้านนะครับเราก็จะมีการลงทะเบียน สแกนของไทยชนะนะครับหลังจากนั้นก็เมื่อลูกค้ามานั่งที่โต๊ะแล้วนะครับเราก็จะมี table shield กั้นไว้ให้นะครับสำหรับโต๊ะเล็กนั่งได้ 1-2 ท่านเว้นระยะห่าง 2 เมตรส่วนโต๊ะใหญ่ก็นั่งได้ 4 ท่านเว้นระยะห่าง 2 เมตรเช่นเดียวกันครับ
โอ้โห คุณผู้ชมคะเมนูยำแต่ละเมนูคือน่ากินมาก ขอเริ่มด้วยเมนูนี้ค่ะ เหลาแซลมอนไข่กุ้งค่ะ โอ้โห มาเป็นแบบว่าแซลมอนชิ้นโตๆนะ แล้วคือไข่กุ้งเขาให้มาแบบเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าใครที่ทานเผ็ดได้มากหรือได้น้อยเนี่ยก็สามารถ request ในเรื่องของพริกเขาได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นตำไหลบัวกุ้งสดค่ะ โอ้โหมาเป็นแบบกุ้งชิ้นโตๆแบบนี้เลย ต่อมานะคะเรามีกุ้งแล้วเราก็ต้องมีปูค่ะ เหลาปูม้าค่ะ นี่มาเป็นแบบปูโตๆเลยจริงๆ สำหรับจานนี้ค่ะ เหลาหมูยอไข่แดงเค็มค่ะ นี่สำหรับจานนี้นะคะ คนที่ชอบไข่แดงเค็มเนี่ยไม่ควรพลาดเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ นี่เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแซ่บๆทั้งสองแบบเลย และแน่นอนว่าเรามียำแซ่บๆแล้ว แพรก็สั่งอีกเมนูหนึ่งมาเพื่อมากินคู่ค่ะ นั่นก็คือปีกไก่ทอดนั่นเองเพราะแพรรู้สึกว่าปีกไก่ทอดเนี่ยกินแล้วมันจะช่วยดับความเผ็ดค่ะ แล้วก็ยังเข้ากับยำมากๆเลย ที่สำคัญนะคุณผู้ชม ทางร้านเนี่ยเขาเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพค่ะ อย่างปีกไก่อนามัยจากทาง CP นั่นเอง เพราะว่าเขามั่นใจค่ะว่าไก่ของทาง CP เนี่ยสดสะอาดปลอดภัยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเลี้ยงในฟาร์มระบบปิด ให้อาหารด้วยธัญพืชที่มีประโยชน์ค่ะ และที่สำคัญยังมีมาตรฐานการตรวจสอบย้อนกลับการผลิตทุกบรรจุภัณฑ์ด้วยค่ะ และเมนูตรงหน้านะคะ ก็เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวของเมนูที่ร้านตำแซ่บ by ซายค่ะ เพราะว่าร้านเนี่ยเขายังมีเมนูตำหรือว่าเมนูยำอีกหลากหลายเมนูเลยค่ะ ขอเริ่มด้วยเมนูเบาๆก่อนดีกว่านี่ โอ้โหไก่แบบเต็มคำมากๆเลยอะ เหลาหมูยอ แซ่บมากๆค่ะ อันนี้เหลาแซลมอนไข่กุ้งค่ะ แค่เห็นก็แบบแซ่บมากแล้วค่ะ
สำหรับบริการ Delivery นะครับเราก็มีบริการให้กับคุณลูกค้านะครับโดยสามารถสั่งผ่านทาง LINE MAN ได้นะครับโดยคุณลูกค้านะครับสามารถ search หาคำว่าตำแซ่บ by ซายนะครับก็จะขึ้นมาทันทีเลยครับหรือวิธีการหนึ่งนะครับคุณลูกค้าสามารถ add เบอร์โทรของร้านนะครับเพื่อ add ไลน์นะครับแล้วก็โทรสั่งอาหาร แล้วคุณลูกค้าก็มารับอาหารได้ที่หน้าร้านได้เลยครับโดยร้านเนี่ยตั้งอยู่ใน Index Living Mall บางใหญ่นะครับอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับผมทางร้านยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 3 ร้านอร่อยย่านบางใหญ่ที่แพนนำมาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถตามมาอร่อยแบบแพรได้ที่ร้านนะคะ หรือว่าจะสั่ง Delivery ไปอิ่มอร่อยที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนจากกันไปแพรขอส่งกำลังใจนะคะ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่กำลังเดินทางไปไหนเนี่ยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใส่แมสตลอดเวลาและล้างมือบ่อยๆ ด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ทุกช่องทางเลย และสามารถชมคลิปย้อนหลังได้ใน YouTube Food Diary by CP ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe แพรด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า แพรต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ